ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ แชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัว เตือนภัยอย่าเผลอรับเบอร์แปลก การไฟฟ้านครหลวงติดต่อประชาชนเพื่อเปลี่ยนมิเตอร์ไฟ ผ่านเบอร์มือถือ 0617689266 การไฟฟ้านครหลวง เตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อ มิจฉาชีพโทรศัพท์แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า อ้างมีความจำเป็นต้องเปลี่ยนมิเตอร์ไฟฟ้า และขอเอกสารส่วนตัวเช่น บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน และเลขที่มิเตอร์ หลอกลวงว่าจะคืนเงินค่าประกันมิเตอร์ให้ จึงขอให้ประชาชนตรวจสอบให้แน่ใจทุกครั้ง ก่อนให้ข้อมูลส่วนตัวทางโทรศัพท์ เช็คให้ชัวร์ก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ ตรวจสอบข้อมูลโดยการไฟฟ้านครหลวงกระทรวงมหาดไทย